ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ
ข่าวด่วนประกาศเขตพื้นที่เสี่ยงภัยสูงสีแดง 3 จังหวัดสีเหลือง 7 จังหวัดรับมือคืนนี้ มีข่าวด่วนเข้ามาแจ้งเตือนแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก อังคารที่ 15 กุมภาพันธ์ 18 นาฬิกาของวันอังคาร ถึง 18 นาฬิกาของวันพุธ พื้นที่สีแดงพื้นที่เสี่ยงภัยสูง เน้นเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์และชุมพร ส่วนบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยปานกลางสีเหลือง เน้นระนอง พังงา สุราษฎร์ธานี กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง และสตูล ขอให้พื้นที่เสี่ยงภัยบริเวณภาคใต้บริเวณดังกล่าว ระวังฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ปริมาณฝนตกหนักปริมาณฝนสะสม ที่จะก่อให้เกิดอันตรายได้นะครับ พื้นที่ภาคใต้ ส่วนชาวเรือขอให้เพิ่มความระวังในการเดินเรือ หลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนตกฟ้าคะนองในระยะนี้ ขอให้ทุกท่านมีความสุขร่ำรวยทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ